สวัสดีครับอยู่กับ TGG นะครับผมวันนี้อยู่กับตัวนี้เลยปืนเจลไฟฟ้า Desert Eagle นะครับผมคุณภาพปืนจะเป็นยังไงแล้วก็จะยิงสนุกแค่ไหนเดี๋ยววันนี้ไปรับชมรีวิวกันครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตตัดช่วงที่เป็นอุปกรณ์ในกล่องไปนะครับผมเพราะว่าในกล่องอ่ะมีมาแค่สามอย่างเท่านั้นเองนะมีแค่สามอย่างก็คือหนึ่งตัวปืนนะครับผมสองนะแมกกาซีนนะครับผมสามก็คือแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ที่ชาร์จที่เป็นหัวสองเซลล์นะครับสามขั้วนะครับผมก็มีแค่นี้เองครับผมก็เลยขออนุญาตตัดไปแล้วกันนะครับมันไม่มีรายละเอียดอะไรมากมายนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมอธิบายวิธีใช้ก่อนนะครับผมตัวนี้เป็น Desert Eagle นะครับผมระบบไฟฟ้านะครับผมระบบไฟฟ้าฉะนั้นเราต้องใส่แบตเตอรี่ก่อนนะครับที่ใส่แบตเตอรี่นะครับจะอยู่ที่ด้านล่างของส่วนหน้าของปืนนะครับภายออยู่ข้างในตัวรางติดอุปกรณ์ตรงนี้เรามันจะมีปุ่มมันจะมีจะมีสลักอยู่นะครับแล้วก็เปิดง้างสลักออกมาเปิดอย่างนี้นะครับผมเราก็จะเจอกับสายแบต เราก็จะเจอกับสายแบตนะครับที่เป็นขั้วขาวนะครับขั้วขาวที่เป็นขั้วเดียวกับขั้วชาร์จนี่แหละตัวแบตตัวเนี้ยเขาให้มานะตัวแบตตัวเนี้ยให้มานะครับผมก็เป็นขั้วเดียวกับขั้วชาร์จเลยนะขั้วชาร์จกับขั้วใช้ขั้วเดียวกันนะครับผมไม่มีปลั๊กดำนะครับเป็นปลั๊กขาวเลยนะครับผมก็ใส่เข้าไปนะครับผมใส่เข้าไปอย่างนี้เลยปุ๊บพอใส่เสร็จแล้วเราก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปในช่องนี้เลยนะครับผมพอใส่เสร็จแล้วนะครับก็ดันสายเก็บเข้าไปหน่อยนะครับแล้วก็พับตัวนี้ปิดคืนเข้าไปก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมขอเริ่มรีวิวตัวปืนเลยนะครับผมเริ่มจากเนื้องานก่อนนะครับ Desert Eagle ตัวนี้นะครับภายนอกนะครับจะมีวัสดุที่เป็นพลาสติกนะครับผมเป็นพลาสติกที่เป็นพลาสติกผิวด้านนะครับผมแล้วก็เป็นพลาสติกที่หนามากดูจากตัวดูจากตัวปากกระบอกปืนที่เป็นท่อตรงนี้นะพลาสติกเขาหนามากนะครับผมหนาแล้วหนาทั้ง body เลยนะยังไงตัวนี้ไม่แตกง่ายๆแน่นอนนะครับต่อให้หล่นหล่นสักเล็กน้อยนะครับมันก็จะมันมันก็ไม่แตกหรอกนะครับผมมันมันเป็นพลาสติกที่หนาและแข็งแรงเลยทีเดียวแหละแล้วด้วยความที่ตัวปืนเขาปิดผิวด้านด้วยใช่ไหมครับความรู้สึกตอนสัมผัสเนี่ยมันดีมากนะครับผมมันเป็นผิวด้านเนาะมันจะรู้สึกรู้สึกพรีเมียมหน่อยโอเคครับมาเริ่มจากส่วนปากกระบอกปืนกันนะครับผมตัวปากกระบอกปืนมันก็จะเป็นทรง Desert Eagle เนอะมันจะเป็นทรงป้านๆลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับตัวปากเนี่ยไม่มีไม่มีเกลียวอะไรนะครับผมมันเป็นตัวท่อพลาสติกแบบเรียบๆเลยนะครับมันก็จะก็คิดว่าน่าจะไม่มีอุปกรณ์เสริมอะไรของรุ่นนี้แล้วแหละตัวปากกระบอกปืนก็ต้องทิ้งไว้อย่างนี้นะครับผมมันคงทำอะไรมากไม่ได้เริ่มจากด้านบนนะครับก็มีศูนย์หน้านะครับด้านบนมีศูนย์หน้าแล้วก็จะมีรางติดอุปกรณ์ตัวมาตรฐานของ Desert Eagle แหละเป็นรางติดอุปกรณ์มาตรฐานนะครับยี่สิบมิลลิเมตรก็ถ้าใครมี red dot หรือ dot เล็กๆนะครับที่เหมาะสำหรับปืนพกก็มาใส่ไว้ตรงนี้นะครับผมมีมันมีขั้วให้สองขั้วหน้าหลังนะครับก็หารุ่นที่มันเป็นเป็นบ้างตรงกันแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่มีปัญหาอะไรโอเคถัดมาก็ส่วนด้านล่างเมื่อกี้นะครับที่บอกไปแล้วก็เป็นช่องเก็บแบตเตอรี่นะครับผมแล้วก็เป็นรางติดอุปกรณ์ข้างล่างให้ด้วยนะเผื่อใครติดเลเซอร์หรือไฟฉายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอันนี้ก็ติดข้างล่างได้นะครับผมแต่ตัวเนี้ยแต่ตัวข้างล่างเนี่ยบั้งเขาไม่ได้ลึกมากนะครับผมมันเป็นบั้งเล็กๆเองถ้าถ้าเป็นรุ่นที่มันเป็นก้านน็อตมามาขัดบั้งเนี่ยอาจจะอาจจะใส่ไม่ได้นะมันไม่ไม่แน่ใจว่าพอหรือเปล่า นะครับผมอาจจะไม่พอนะถ้าไม่พอเนี่ยก็ต้องอาจจะหาเป็นรุ่นที่เป็นตัวขาหนีบนะครับผมที่เป็นที่เป็นตัวตัวหนีบมันที่มันเป็นล็อกหนีบเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ต้องใช้บั้งนะครับผมใช้หนีบเอานะครับผมถัดมานะครับในส่วนของตัวสไลด์ด้านบนนะครับตัวสไลด์ด้านบนเนี่ยเราสามารถดึงได้นะครับผมมันก็จะเป็นสไตล์ของ Desert Eagle คือมันมันจะมันจะขยับแค่ครึ่งหลังอย่างนี้นะครับผมอ่ามันจะขยับแค่ครึ่งหลังแบบนี้นะครับผมซึ่งอ่าตัวสไลด์เนี่ยเวลาเราดึงเนี่ยมันไม่มันไม่มีฟังก์ชันอะไรเลยนะครับมันแค่ดึงดึงเล่นเฉยๆนะครับเอาไว้แบบว่าเป็นจังหวะ reload หรืออะไรก็ว่าไปนะครับดึงเล่นได้นะครับไม่มีการทำงานไม่มีปั่นลูกไม่มีไฟฟ้าอะไรมาเกี่ยวข้องตรงนี้นะครับผมตัว marking ที่มาบนปืนนะครับก็จะเป็น paint นะครับ paint สีขาวนะครับผม Desert Eagle นะ Supply Made in China นะเป็นเป็น marking จีนนะครับ marking ปลอมๆนะครับผมมันเป็น paint สีขาวเข้าไปนะซึ่งคาดว่าเดี๋ยวเล่นไปสักพักหนึ่งถ้าขูดๆถูๆเดี๋ยวมันก็คงลอกไปตามกาลเวลานะโอเคไม่มีอะไรมากครับส่วนท้ายของสไลด์ก็จะมีศูนย์หลังนะครับเป็นเหมือนเป็นร่องตัว U เราก็สามารถมองเทียบกับศูนย์หน้าได้เลยนะครับผมส่วนที่เป็นองค์ประกอบอื่นๆของสไลด์นะครับตัว safety นะฮะตัวนกนะครับผมตัวนี้ของปลอมนะครับผมใช้ไม่ได้นะครับผม safety ไม่มีนะครับผมตัวนกก็ไม่มีนะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่เล่นง่ายมากๆนะครับผมมันมีลูกเล่นอะไรไม่เยอะนะครับผมเสียบแบตเนี่ยแทบจะเล่นได้เลยนะครับผมไม่ต้องเซตอะไรมากมายก็ถือว่าเหมาะกับผู้เริ่มต้นนะครับผมแต่ด้วยความที่มันเป็น Desert Eagle มันก็มันก็ใหญ่มากนะครับผมอันนี้นะครับตัว Glock นะครับผม Glock ปืนเจล Glock ไฟฟ้านะครับที่เป็นตัวของเล่นนะผมเอามาเทียบให้ดูจริงๆซึ่งซึ่งตัว Glock ตัวนี้มันก็ใหญ่กว่า Glock ที่เป็นขนาดจริงอยู่แล้วนะ พอมาเป็นของเล่นเนี่ยมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับผมมาเทียบกับ Desert Eagle นะฮะเป็นไงอ่ามาเทียบกับ Desert Eagle นี่เทียบไม่ติดเลย Desert Eagle นะครับสูงกว่ายาวกว่านะครับผมหนากว่าด้วยอ่ะหนากว่าด้วยนะครับผมมันใหญ่ใหญ่กว่า Glock ทุกมิติเลยนะครับผมต่อให้มันเล่นง่ายนะครับราคาถูกมากนะครับผมแต่ก็ด้วยขนาดเนาะก็แล้วแต่คนชอบละกันใครชอบปืนขนาดใหญ่ก็อันนี้ใช้ได้นะครับผมโอเค อ่าด้านด้านซ้ายของตัวปืนนะครับมันจะมีคันโยกนะครับไว้ค้างสไลด์ได้ อ่าเวลาเราดึงมาเนี่ยมันค้างสไลด์ได้แบบนี้นะครับผมแล้วก็เราสามารถดึงปลดกลับสไลด์ไปได้ซึ่งก็ไม่มีฟังก์ชันอะไรเหมือนกันนะค้างสไลด์เท่ๆนะครับผมตัวค้างสไลด์เนี่ยมันไม่ได้อ้างอิงกับกระสุนใน magazine ด้วยมันเป็นคันโยกที่เราต้องง้างเองถ้าเราดึงสไลด์กลับมาเนี่ยแล้วเราปล่อยเนี่ยมันก็ไปเลยนะครับแต่ถ้าเราดึงสไลด์แล้วก็กดสลักขึ้นมาเนี่ยมันก็ค้างไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ปลดสลักไปแบบนี้นะโอเคก็เป็นลูกเล่นที่ที่เสริมมานะครับให้ให้สนุกสนุกมือนะครับผมแต่ว่าไม่มีฟังก์ชันอะไรเลยนะครับมาถึงชุดโก่งไกนะครับก็โก่งไกมาตรฐานนะครับไม่มีอะไรเลยเหมือนกันนะครับไม่มี safety อะไรตรงนี้เลยนะส่วนข้างล่างหน้าโก่งไกนะครับก็จะเรียกว่าเป็น safety ของปืนก็ได้แหละเป็นมันเป็นส่วนเดียวที่ใกล้เคียงกับ safety ที่สุดนั่นก็คือปุ่มสวิตช์เปิดปิดนั่นเองนะครับผมเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับผมก็คือเปิดปิดมอเตอร์นะครับเปิดเปิดปิดแบตเตอรี่นั่นเองนะตัวโก่งไกนะครับเป็นไกสวิตช์นะครับผม เป็นไกสวิตช์นะครับดึงถอยหลังธรรมดานะครับผมไม่มีไม่มีแรงฝืดอะไรเลยนะครับผมตัวเนี้ยระบบยิงมีแบบเดียวคือ Full Auto เท่านั้นนะครับ อ่า Full Auto เท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผม หลังไกปืนนะครับ หลังหลังไกปืนนะ จะเจอปุ่มปลดแม็กตรงนี้ก็เป็นปุ่มมาตรฐานของปืนพกเนาะ ก็มันอยู่แถวๆนี้นะครับผม กดไปนะครับ แม็กจะร่วงลงมาเลยนะครับผม แม็กตัวเนี้ยขนาดหน้าตามันจะมันจะแปลกๆนิดนึงนะ มันจะน่ารักนิดนึงก็คือมันเป็นแม็กที่แบบสั้นนะครับผม ซึ่งใส่ไปเนี่ยมันอยู่แค่นี้เอง อยู่แค่นี้ของตัวปืนเองนะครับ มันขึ้นไปไม่ถึงรังเพลิงนะครับผม จริงๆมันมีท่อ feed ต่อขึ้นไปนะครับผม ตัวแม็กเนี่ย เป็นวัสดุพลาสติกนะครับ วัสพลาสติกแบบพลาสติกของเล่นนั่นแหละ พลาสติกเบาๆเลยนะ แทบไม่มีน้ำหนักเลยนะครับตัวแม็กนะครับผม วิธีโหลดลูกนะครับผม มันจะมีประตูเปิดอยู่ตรงนี้ เลื่อน เลื่อนออกมา อ่า โหลดลูก โหลดลูกตรงนี้ โหลดลูกเข้าไปนะครับผม ตัวแม็กจุประมาณ สี่สิบห้าสิบ นัดเองนะครับ มันไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าพอมันไม่ พอมันเป็นปืนพกเนี่ย คือ Desert Eagle เนี่ย ตัวจริงเขาก็ได้ประมาณเจ็ด เจ็ดนัดเนาะ แม็กเสริมแบบ แม็กเสริมอาจจะ สิบสอง นัดอะไรอย่างเงี้ย ไอเนี้ยได้ สี่สิบ นัดนะ มันก็ถือว่ายิงได้มันมากขึ้นนะครับผม มากกว่าของจริงมากโขแล้วนะ <laughs> ก็โอเค พอใส่กระสุนเสร็จนะครับผม ก็ปิดกลับเข้าไปนะครับ แล้วอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งของตัวแม็กเนี่ย เป็นคานปั่นลูกนะครับผม เราสามารถกดตรงนี้นะครับลงมา อ่า มันจะมีเสียงกิ๊ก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  มันก็คือการปั่นลูกนะครับ ตัวนี้ใช้ระบบปั่นลูกแบบ อ่า แบบกลไกนะครับผม ไม่มี ไม่มีแม็กไฟฟ้านะครับ ไม่มีปั่นลูกไฟฟ้า ฉะนั้นเราต้องกดตรงนี้นะครับ จนกว่าลูกมันจะ แล้วจนกว่าเราจะเห็นลูกที่ท่อนี้นะ จนกว่าเราจะเห็นลูกที่ท่อนี้ แล้วเราก็ใส่กลับเข้าไป อย่างนี้ได้เลยนะครับผม ใส่กลับเข้าไปได้เลย แต่ว่าตัวเนี้ยต่อให้เราปั่นลูกขึ้นมาสุดแม็กแล้วครับ เราก็จะต้องยิงแห้งไปอีกประมาณ เจ็ดแปด นัดเนาะ เพราะว่าท่อ ท่อจริงๆของตัว feed เนี่ย มันมีขึ้นไปอีก กว่าจะถึงตัวอัดลมอ่ะ กว่าจะถึงท่อปืนอัดลมอ่ะ มัน มันมีระยะตรงนี้ครับ มันขึ้นไปอีก แปด นัดเลย อัพประมาณ สิบ นัดแหละกลมๆ ยิง ยิงแห้งไปอีก สิบ นัดอ่ะ มันถึงจะ feed ขึ้นนะครับผม ฉะนั้นก็ใคร ใครปั่นลูกแล้วยิงแห้งไม่ต้องตกใจ ปกติของตัวนี้นะครับ ตัวนี้แม็กมันสั้นนะครับผม ตัวนี้แม็กมันสั้นเนาะ ท่อมัน ท่อมันอีกไกลเลยนะครับ ฉะนั้นมันต้องยิงแห้งธรรมดานะครับ ไม่มีอะไร โอเค ตัวมือจับเนี่ย ตัวมือจับที่ได้มาเนี่ยมันเป็นผิวมันให้นะครับผม ตัดจากผิวด้าน เป็นวัสดุเดียวกันแหละผมว่า แต่ว่ามันทำเป็นผิวมัน มันก็จะฝืดๆ มันจะมีความฝืดเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็มีรอยขรุขระแบบบางๆ แบบบางเลย แบบแทบไม่ได้ช่วยเลย แต่แค่สัมผัสรู้ว่ามันขรุขระเฉยๆนะครับผม ยังไงก็ ยังไงก็มันก็ช่วย ช่วย ช่วยฝืดมือขึ้นนิดนึงแหละนะ มันก็ดี ดีกว่าไม่มี ดีกว่าเป็นปืนด้านนะ ถ้าเป็นผิวด้านเนี่ยมันลื่น มันลื่นกว่านะครับ ตัวเนี้ยไม่ค่อยลื่นนะครับผม ก็เวลาถือเต็มๆนะครับ ก็จะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่า ยิง อ่า นะครับผม ถ้าใครอยากยิงแบบ semi นะครับ อยากยิงทีละนัดนะ ให้มันดูเป็น Desert Eagle เท่ๆนะครับ ก็ต้อง อ่า ใช้จังหวะลั่นไกเอานะครับผม เนี่ยจังหวะ ใช้จังหวะลั่นไกตัวเองเอา อ่าต้องไปลองเล่นสักพักหนึ่งแล้วก็จะรู้จังหวะของสไลด์เองนะครับผมว่าว่ามันยิงประมาณไหนแล้วเราก็จะปล่อยไกให้มันตรง semi auto นะมันก็จะแบบอย่างเงี้ยอ่าเท่ๆนะครับแต่ถ้าใครอยาก auto ก็กดค้างไปเลย ก็จบแล้วนะครับสำหรับรีวิวภายนอกของตัวปืนนะครับตัวนี้ไม่มีลูกเล่นอะไรเยอะนะครับผมเป็นเป็นระบบแบบพร้อมเล่นเสมอนะครับผมใส่ลูกนะครับผมเล่นได้เลยนะไม่ต้องไม่ต้องเซตอะไรมากมายโอเคเดี๋ยวต่อไปดูสาธิตการยิงกันนะครับ เอาละครับหลังจากที่ไปลองยิง Desert Eagle ตัวนี้มานะครับผมก็ยิงมันมากเลยทีเดียวนะครับโหมด Full Auto นะครับปืนปืน Desert Eagle นะ Full Auto มันก็มีความสะใจนะครับผมแล้วก็ด้วยความที่มันมี blowback ด้วยนะครับ blowback จำลองนะครับผมแล้วตัวนี้มันเป็นสไลด์ที่ค่อนข้างใหญ่มันก็จะมีน้ำหนักนิดนึงนะครับผมทำให้เวลา blowback เนี่ย ก็สะใจดีในในกรณีที่เป็นของ Desert Eagle เนาะก็เท่ดีนะครับผมส่วนความแรงนะครับความแรงจะอยู่ที่ประมาณเฉลี่ยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบละกันมันได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบถึงถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเนาะมันก็จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามสิบนี่แหละบวกลบนะครับผมซึ่งก็เป็นความแรงที่ปานกลางนะครับผมปานกลางซึ่งจริงๆอะผมว่ามันเหมาะเหมาะมากเลยนะกับการเป็นปืนพกที่เอาไปเล่นในสนามจริงๆอะเนาะเพราะว่าเวลาที่เราเล่นใช้ปืนพกใช่ไหมมันก็อาจจะเป็นแบบระยะที่ใกล้หน่อยนะครับผมใกล้หน่อยประมาณร้อยกว่าๆเนี่ย ยิงดีมากนะครับผมระยะร้อยกว่าๆเนี่ยคือแม่นเลยแล้วก็ไม่แรงมาก ไม่แรงมากจนทำให้เกิดอาการบาดเจ็บกับผู้ที่โดนยิงนะครับผมประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะมันเป็นความแรงที่ แบบ perfect มากๆเลยสำหรับการเล่นระยะประชิดนะครับผมยิงระยะประชิดได้แล้วก็ไม่ได้เบาจนขนาดที่ว่ามันย้อยต้องเผื่อกระสุนขนาดนั้นหรือไม่ได้แรงขนาดที่ว่ามันยิงทีเขาแบบเนื้อแตกอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็กำลังดีนะครับร้อยร้อยกว่าๆเนี่ยก็ถือว่าถือว่าดีมากเลยแล้วก็ใช้ยิงเล่นในสนามอะไรอย่างเงี้ยสนุกสนุกนะครับผมไม่แรงมากจนเกินไปนะโอเคสำหรับ Desert Eagle Auto ตัวนี้นะครับผมผมซื้อมาจาก Shoot 'em Up นะครับผม Shoot 'em Up เขาก็เป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายปืนเจลนะครับผมแล้วก็อะไหล่ปืนเจลต่างๆมากมายนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ให้แล้วเดี๋ยวยังไงกดเข้าไปดูกันก่อนได้นะครับผมแล้วก็ลองไปติดต่อดูนะครับผมอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะวันที่ผมทำคลิปนะณวันที่ผมทำคลิปตอนนี้ของหมดแล้วนะครับผมก็เป็นที่น่าเสียดายไม่เป็นไรนะครับผมอ่าแต่ว่าเดี๋ยวเขามีคงมีมาเรื่อยๆนะครับเขามีมาทุกรุ่นแหละเขาวนๆกันนำเข้ามานะครับผมยังไงใครสนใจก็ลองลองถามเขาไปก่อนก็ได้ว่า ว่าเออมีแผนนำเข้าเพิ่มไหมนะครับผมแล้วก็รอนิดหนึ่งนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ใครได้ไปนะผมว่าคุ้มมากนะครับเป็นเป็นปืนพกที่คุ้มมากตัวหนึ่งเลยนะครับผมราคาไม่แรงอ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิว Desert Eagle Full Auto นะครับผมกดถูกใจนะครับหากคุณถูกใจแล้วก็กด Subscribe และเปิดกระดิ่งไว้เพื่อติดตาม TGG ในการรีวิวปืนของเล่นอื่นในครั้งต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูกันด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ